เขาอาจจะขอให้สิ่งไม่ดีออกไปก็ได้ใช่ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้ แล้วพี่ลอยไหมก็ลอยสัตว์ลอยอันเดียวกันอะ ลอยกับสาวก็ลอยอันเดียวกันอยู่แล้วป่ะเวลาลอยกระทง ไม่ใช่เหรอหรือว่าเขาให้ลอยสองอันไม่รู้ก็ลอยอันเดียวกันครับ พวกมึงจะอยากรู้ไปทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะฮัลโหล ตัวแดงแล้วทิ้งเลย พี่สอนอ่านเกมไมเคิลเหรอสระเอกอไก่มอม้าครับผมสระไอมอม้าสระเอคอควายสระอีลอลิงครับผมเกมไมเคิล กูไม่มีจับแทง มึงเมาเปล่าเพื่อนกูไม่มีจับแทง แต่เช้ามาเลิกก็น่าตกใจจริงๆแหละผมไม่แน่ใจมันไม่นานละผมไม่แน่ใจว่าเป็นผมมันนานแล้วเป็น10 ปีแล้วผมจำไม่ได้หรอกครับแต่คือผมจำได้ว่าคือเลิกอะเลิกแน่ครับแต่ไม่แต่ช่วงนั้นแหละผมจำได้ว่าผมลอยกระทงเสร็จปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ทุกคนว่านี่มันวิ่งไวปะ ทุกคนว่ามันวิ่งไวปะ โอ้โหน่าจะกรอบด้วยครับ3% ไม่มันวิ่งไวตั้งแต่ตรงนี้แล้วตรงตอนมันอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย ข้างล่างตรงเนี้ย มันรู้ด้วยว่าแบบ ไม่ชัวร์แต่แบบว่าผมว่าแปลกๆผมว่ามันแปลกๆอ่ะผมเดินตามมันไม่ทันอ่ะ เนี่ย มัน เดินตามตัวนี้กับเดินตามตัวนู้นคนละเรื่องเลย ขั้นหนึ่งเดิน 4.2 ครับตัวนี้ เออรู้ดีใช่มันรู้ดีนะตอนข้างหน้าต่างอ่ะใช่รู้ดีครับรู้ดีรู้ดีใช่ ผมสงสัยตั้งแต่ตอนแรกมันข้างล่างนี้ละ ทำให้ตายก่อนนะทำให้ตายก่อนน่าจะยากอะครับผมบวกทรงแล้วนะ โอเคซ้ำไอ้เหี้ยนี่ให้ตายก่อนอย่างแรก เอ๊ะนั่นไง ไอตีต้องรอช่วย ผมอยากฆ่ามันอะ ไอเนี่ย ไม่ใช่วะไอ้ที่หายไปไหนวะ เนี่ยเห็นปะแม่งรู้มันรู้เลยครับมันรู้เลยแบบรู้เลยว่าผมจะเดินมามันรู้ก่อนตัวก่อนแบบไกลอะ เนี่ยโอ้ยใช่ยังไงโอ้โหไอ้สัตว์เย็ดแด้ รู้ไปหมดแหละมึงอะฮะจ้าไอ้นาหี อ่ะดิ มาดีอ่ะดีอ่ะดีอ่ะดีวิ่งไวอ๋อมีกอบอ๋อ พี่เบนเก่งไม่มันแหม่งตั้งแต่ข้างล่างนั้นแล้วเว้ยเราหลอกเรายึกเรายักเราหลอกเราทำทุกอย่างมันไม่ได้หลงอ่ะ คือมันรู้เยอะเกินครับเข้าใจปะ คือตามหลักแล้วมันรู้เยอะขนาดนั้นไม่ได้ครับคนในเชี่ยปกติทั่วไปอะ แม่ เห็นนะแล้วเจอขวาปุ๊บมันซ้ายอยู่หลังบ้านไอ้เหี้ยกูขวามึงซ้ายกูซ้ายมึงขวาแม่ ไอ้สัตว์ ทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ตอนข้างตอนบ้านอะเราปุ๊บยึกยักยึกยักโอ้โหมันวิ่งได้ก่อนตลอดเลยเห็นใช่ปะ ตรงบ้านอันเนี้ยผมว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยถ้าเกิดใครถึงจะดูไม่เป็นก็น่าจะพอเข้าใจแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่เห็นกันและกันครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่เห็นกันและกันครับมึงจะมาอึกอักอะไรของมึงไงไอ้เหี้ยเนี่ยมันปิดอะมึงจะเห็นอะไรกูวะ มึงจะรู้ได้ไงอะ มันวิ่งได้ก่อนเลยอะประเด็นอะ แหม นี่เลยใช่เลยอย่างนี้ยิ่งใจเข้าไปใหญ่เลย <laughs> ใส่ของมาบึมบึม ฮะ อันแน่ แน่แน่ เว้นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ตอนมีข้างหน้าต่างคือเงียบมากยังหลบได้อีกมันใช่ใช่มันเห็นครับ แบบแม่งเห็นนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยคือแม่งเห็นครับไอ้สัตว์ โหพี่เอาใครวะ IS มึงก็ต้องตายก่อนมันมีโปรอยู่ในทีมมึงกูก็ต้องฆ่ามึงก่อน IS